สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Harvest Moon ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว วันนี้เป็นวันที่ 12 วันนี้ไม่มีอะไร นะ แต่จะมีรายการใหม่ออกมา ก็เป็นคือ วันละมื้อ รายการวันละมื้อ แล้วแต่ ก็คือผมจะทำกับข้าวให้ดูนะ เราจะใช้ พวกหม้อนะครับ นี่หม้อต้องทำตามสูตรนะ เพราะว่า ถ้าเราทำ แบบ ลวกๆเดี๋ยวลองดูนะไข่เจียวนะ ทำไข่เจียว ไข่เจียวต้อง ใส่ กระทะใบหนึ่งกด สตาร์ท กด A ก่อน กด สตาร์ท แล้วกด A อีกที นะ แล้วก็เลือกของที่อยู่ในตู้เย็น ใช้ไข่ เราคิดว่าฟองหนึ่งพอแล้ว นะ เคลื่อนว่าของผมมี พวกเครื่องปรุงน้อย ก็ ลองได้นิดหน่อย ผมก็ทำไม่ค่อยเป็น นะ เราลองอย่างนี้ ลองแบบ ลองผิดนะ เราก็กด start แล้วกด A นะครับ เนี่ย เขาจะมีเลือกนะ ทำ หรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะ อีกสองอันไม่รู้ รู้แต่อันแรก ลองทำ ปิ้ง เสร็จแล้ว ออกมาไหม้ นี่ เห็นป่ะ มันเป็นอย่างนี้ แต่ไหม้เนี่ย เก็บไว้ทำไม เก็บไว้ได้อันเท่าไหร่อันที่6 อันที่7อ่ะ แล้วมันจะใช้ทำอาหาร สุดยอดนะ แต่ผมไม่ทำหรอก เพราะเรายังไม่เข้าใจ เราก็เลยจะทำ คาเร่ก่อนนี่ คาเร่ นี่ต้องใช้หม้อ ฮอตหม้อ คาเล นี่ อันนี้นี่ เห็นว่าคาเล พาวเดอะไรสักอย่างอ่ะแหละ ผมก็อ่านไม่ค่อยถูก เราจะเรียงหน้าเรียงหลังได้หมดนะ แล้วก็ข้าว ถ้าข้าวนะปุ๊บ นี่ข้าวปั้นก็คือ นี่เลย อ่านไม่ออกหรอก แต่เราดูรูปก็รู้ แล้วก็กด enter นะครับ กด start ไม่ใช่ enter โอเค ไป คาเร นี่คาเร แล้วอีกอันหนึ่ง นะ รายการเราวันละมื้อ เหลืออะไรเนี่ย ผมลืมไปแล้ว เราก็จะทำไข่อะไรข้าวผัด ต้องใช้กระทะ กด enter กด start จะกด enter อีกแล้ว แล้วก็เลือก ไข่ แบบเล็กก็ได้อะนะ แล้วก็ น้ำมันเหรอ อันนี้ช็อกโกแลตหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ผมก็ยัง เดี๋ยวแปล อะไรอีกทีผมก็จะไปนั่งหา search คำแปล นี่อะไรนะ โอเล่น หรืออะไรเนี่ย อันนี้น้ำมัน มีอะไรอีกอะ ข้าว นี่ 3 อย่าง กด enter นี่ ถูกต้องนะ ตะตาน นี่ข้าวผัด โอ้ เป็นไงล่ะ เรานี้เราก็ได้กินของอร่อยแล้ว คือถามว่า มันจะมีอะไรดี คือมันจะมี เขาไม่ได้บอกว่าเขาลดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะ เนี่ยไม่ได้บอกนะ แต่ถ้าอยากรู้ก็ต้องเปิด เว็บแล้วก็ดูนะ เขาจะมีบอกไว้ความละเอียดอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยรู้หรอก โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ